สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล มาเผยแพร่หรือมารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ที่ได้นำมารีวิวจะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เก่าบ้านๆเก่าเดิมๆ เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้ว รวมด้ามฝัก สิบสี่นิ้วครึ่ง กลั่นแน่นนะคะ ด้ามไม้แตกธรรมชาติ สัน มีตะกรุดนะคะ ตะกรุดหนึ่งดอก ตะกรุดโทน เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้ว รวมด้ามฝัก สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง เข้ามาชมแล้วถูกใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ